ทำไมค่าตัวน้องถึงได้แรงขนาดนี้นะคะ วันนี้อ้อมก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเครื่องกรองอากาศที่ใช้อยู่เนี่ยมันดียังไงนะคะ แล้วก็ค่าตัวน้องอะแรงขนาดนี้ทำไมถึงยอมจ่ายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นะคะเครื่องกรองอากาศ แอทโมสเฟียร์ หรือเครื่องกรองอากาศ แอมเวย์ นี่เองเนี่ยคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า วันนี้อ้อมจะมารีวิวนะคะ พร้อมแกะกล่องตัวใหม่ที่เพิ่งสั่งแล้วก็เพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้เนี่ยนะคะ มาให้ดูกันเลยนะคะใช้มานานประมาณ 5 ปีได้แล้วนะคะ แล้วเปลี่ยนไส้กรองไปแล้ว 1 ครั้ง เดี๋ยวอ้อมจะเอาไส้กรองเก่านะคะ ที่เปลี่ยนมาแล้วให้ดูว่ามันเครอะขนาดไหนนะคะ แล้ววันนี้รีโนเวทบ้านใหม่นะคะ ก็เลยตัดสินใจออเดอร์น้องมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะเอามา unbox ให้ทุกคนดูพร้อมกันวันนี้นะคะ จะซื้อเครื่องกรองอากาศ เครื่องฟอกอากาศ รุ่นไหนตัวไหนดีนะคะ มาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อจากราคาเนี่ย มาดูที่ความคุ้มค่ากันก่อนเลยนะคะ อ้อมจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเว็บไซต์หนึ่งนะคะสำหรับเช็คนะคะว่าเครื่องกรองอากาศที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเล็งอยู่หรือว่ากำลังเปรียบเทียบอยู่เนี่ยสามารถกรองอะไรได้บ้างนะคะ โดยเฉพาะสารก่อภูมิแพ้ค่ะทุกคน เพราะว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยเราคงไม่ได้มีไว้เพื่อประดับบ้านให้มันสวยๆเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่เราซื้อก็เพราะว่าเราอยากจะให้เขาช่วยเป็นองครักษ์พิทักษ์ปอดของเรา แล้วก็คนที่เรารักทางบ้านเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยการซื้อเครื่องกรองอากาศหรือว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็คงไร้ประโยชน์ถ้าเกิดซื้อมาแล้วเนี่ยไม่สามารถกรองสารก่อภูมิแพ้ หรือว่ากรองได้แต่ว่ากรองได้แค่ไม่กี่ตัวนะคะ วันนี้นะคะอ้อมจะพาทุกคนไปเช็คง่ายๆนะคะ ด้วยเว็บไซต์นี้เลยค่ะ www.allergyuk.org นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขององค์กรกลางค่ะ ที่จะทำหน้าที่ทดสอบแล้วก็ approve แล้วก็ verify เครื่องกรองอากาศ เครื่องฟอกอากาศ
เว็บไซต์นี้นะคะเป็นของสถาบันโรคภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระนะคะทุกคน เราก็คลิกเข้าไปดูนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามุมขวาสุดด้านบนนะคะ จะมีแถบคำว่า approve product อยู่นะคะ จะเห็นว่ามี product หลายชนิดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เครื่องดูดฝุ่น เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เคลมว่าสามารถกำจัดต้นเหตุของการเกิดภูมิแพ้ได้นะคะ เราก็เข้าไปฟิลเตอร์ตรง Air Purifier กันนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามียี่ห้อต่างๆนะคะ ที่ผ่านการ test จากสถาบันนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลย ลองกดเลือกหาดูนะคะ ยี่ห้อที่เพื่อนๆสนใจเนาะ วันนี้นะคะ อ้อมจะกดเข้าไปดูตรงคำว่า Atmosphere ค่ะ ทั้งรุ่นสกายและมินิให้ดูนะคะ กดเข้าไปดูนะคะ เราก็จะเห็นรายชื่อสารก่อภูมิแพ้นะคะ ที่ทางแลบเขาได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารก่อภูมิแพ้จากแมวจากสุนัขนะคะ ไล่ลงมาด้านล่างคือแบคทีเรียที่ทดสอบแล้วนะคะ โอ้มีชื่อรายละเอียดเยอะมากเลย ที่สำคัญที่อยากให้ทุกคนดูไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ คือเชื้อไวรัสที่ได้ทำการ test แล้วนะคะโคโรนาไวรัส SARS ค่ะทำเอาปั่นป่วนกันไปทั่วโลกนะคะ ก็คือโควิด -19 นั่นเอง ไล่ลงมาด้านล่างนะคะ ขอไฮไลท์ตัวนี้ค่ะ Influenza A B C คืออะไรคะ ก็คือเชื้อไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นไวรัสที่มีอยู่ 3 ชนิดได้แก่ Type A Type B แล้วก็ Type C ค่ะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ เป็นเชื้อไวรัสที่ระบาดหนักเป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยมีอาการรุนแรงนะคะ ต่อจากนั้นนะคะยังมีเชื้อไวรัส RSV นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่มักจะแพร่ระบาดในเด็กๆที่อายุต่ำกว่า 3 ปีด้วยค่ะ ในเอกสารที่ทำการทดสอบสารก่อภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ได้ระบุถึงสารต่างๆที่ทางแลบทำการเทสไว้ถึง 102 ชนิดนะคะ เพื่อนๆดูแถวที่ 3 นะคะ จะเห็นไซส์ของสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ มีทั้งทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนะคะ และเหตุผลที่เครื่องกรองอากาศ แอทโมสเฟียร์ สกาย และมินิสามารถกรองสารก่อภูมิแพ้ได้ก็เพราะว่าความละเอียดของแผ่นกรองของเรานะคะ ที่ทำได้สูงสุดถึง 0.0024 ไมครอนค่ะ เล็กกว่าฝุ่น PM 2.5 ถึง 1,000 เท่าค่ะ มาดูทางด้านขวานะคะ ทางด้านขวาหรือคำว่า triggers นะคะ จะเป็นบทสรุปสารก่อภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ที่ห้องปฏิบัติการได้ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จึงเหมาะที่จะใช้กับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองอากาศยี่ห้อต่างๆนะคะ ก็ลองใส่ชื่อเครื่องกรองอากาศรุ่นที่เราสนใจเข้าไปนะคะ แล้วก็ลองดูผลลัพธ์ตรง trigger ตรงนี้เปรียบเทียบกันได้นะคะ
มาแล้ว โอเค ตราสัญลักษณ์นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ตรานี้นะคะ British Allergy Foundation นะคะ AHAM Verify ค่ะ มีค่า CADR หรือว่า Clean Air Delivery Rate นะคะ เทสอยู่แล้วนะคะที่ 300 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนะคะ ปริมาตรห้องนะคะ 465 ตารางฟุตนะคะ เครื่องออกมาให้ดูก่อนนะ นะคะคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็มี
โฟมแพ็คมาอย่างดีเลย มาเอาออกมา
มาแล้ว มาแกะน้องไปพร้อมๆกันนะคะ มาแล้ว ว้าว หน้ากาก ค่ะ แล้วก็เขาจะมีแถบสีฟ้าตรงนี้นะคะ เตือนให้รู้ว่าเราจะต้องแกะพลาสติกที่หุ้มไส้กรองออกด้วยนะคะทุกคน ถ้าไม่แกะแล้วก็แย่เลย ลมจะออกยังไงล่ะเนาะ โอ้โห เละเทะหมด โอเค มาแล้วจ้ะแผ่นกรองชั้น 2 ชั้นแรกนะคะ เขาถูกแบบมัดรวมมาอยู่ด้วยกัน แต่จริงๆเขามี 2 ชั้นนะ ก็คือแผ่นกรองหยาบนะคะ ชั้นด้านหน้านี้นะคะ กับแผ่นกรองเฮปป้าสีขาวจั๊วอันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าตอนที่เขา ใช้งานถูกใช้งานไปแล้วเนี่ยนะคะ สีจากสีขาวเนี่ยนะคะ เปลี่ยนสีน่ากลัวมาก นะ ตอนนี้ให้เขาสดใสซาบซ่าแบบนี้ไปก่อนนะคะ ด้านในสุดนะคะ คือแผ่นกรองคาร์บอนนะคะ กรองเฮปป้ากับแผ่นกรองหยาบเข้าไปนะคะ แล้วก็กดล็อกตรงนี้ปึ๊บแค่นี้นะคะ เขาก็จะไม่หล่นลงมาแล้วเนาะทีนี้เรามาดู เราจะเอาน้อง สายไฟนะคะ สายไฟตรงนี้เนาะด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีล้อเล็กๆอยู่สองข้างตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเข็นน้องไปไหนมาไหนได้อย่างง่ายดายแบบนี้ สายไฟนะคะ ด้านหลังตรงนี้ ง่ายๆนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะพันสายไฟนะคะ ไว้ตรงด้านหลังตรงนี้นะ เป็นที่เก็บสายไฟได้ด้วยนะ ฝ่าน้องเข้าไปจ้ะ แบบนี้ ข้างล่างนะคะจะเป็นแมกเนตนะคะ ดูดติดเข้าไปที่ฐานเลยนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็เกี่ยวขึ้นด้านบนแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย เรามาดูหน้าจอกัน เปิดแล้ว มาดูไส้กรองแต่ละชั้นกันนะคะ ว่าแต่ละชั้นเนี่ยเขาทำงานยังไงนะคะ แล้วก็หลังจากผ่านการใช้งานไปแล้วนะคะ จะสมบุกสมบันขนาดไหน แผ่นกรอง HEPA Filter ค่ะของรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าใช้ในห้องข้างๆนะคะ ใช้มาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ประมาณสัก 3-4 ปีเนาะคุณดู ไม่น่าเชื่อนะคะว่าฝุ่นในบ้านเราเนี่ยที่เราทำความสะอาดทุกวัน ปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นทุกวันนะคะ มันจะหนักหนาสาหัสขนาดนี้นะคะ คิดดู และถ้าไม่มีน้องเขาอยู่ ฝุ่นทั้งหมดนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในปอดในร่างกายเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกนอนหลับไม่ค่อยสนิท หรืออาจจะตื่นเช้ามามีน้ำมูกง่ายนะคะ อาจจะเกิดจากฝุ่นเล็กๆเล็กๆเหล่านี้มากมายมหาศาลนะคะ ที่สะสมอยู่ใน ร่างกายเรา ก็เป็นไปได้นะคะ แกะกล่องน้องนะคะ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพามาดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ที่หน้าจอแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้วยระบบอัจฉริยะนะคะ น้องนะคะมีฟีเจอร์การใช้งานอยู่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะคะ ก็คือโหมดแรกโหมด auto ค่ะทุกคน ถ้าเกิดปริมาณฝุ่นเนี่ยเยอะเป็นพิเศษ เขาก็จะทำงานตามเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะจับปริมาณฝุ่นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มการทำงานขึ้นลงนะคะ ทั้ง 5 ระดับตรงนี้นะคะ ตามปริมาณฝุ่นนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเพิ่มฝุ่นเข้าไปที่อากาศนะคะ แบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ เขาเซ็นเซอร์เนี่ยค่ะ เขาก็จะจับปริมาณฝุ่นแบบนี้เลยค่ะ โห แล้วก็จะเพิ่มขีดการทำงานนะคะ ให้เป็น 5 เทียบเท่ากับปริมาณของฝุ่นที่เซ็นเซอร์ดักจับได้นะคะ สุดยอดไหมคะทุกคน แต่ถ้าใครที่ อยากจะทำให้ฝุ่นหายไปแบบรวดเร็วนะคะ ก็สามารถใช้โหมดนี้ค่ะ โหมดเทอร์โบค่ะ เขาก็จะทำงานเต็ม speed กำลังเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้น้องเขาเนี่ย ทำตัวน่ารักน่ารักในตอนที่เรากำลังจะนอนนะคะ ก็สามารถกดให้เสียงเบา นี่ แบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นโหมด sleep นะคะ หรือว่าโหมดใช้งานในตอนกลางคืน เสียงเงียบมากเลยค่ะ โหมดสุดท้ายนะคะก็คือโหมด manual นะคะ ใครที่อยากให้ปรับระดับพัดลมนะคะ ขึ้นลง นี่ค่ะ ก็สามารถมาปรับระดับพัดลมตรงนี้ได้นะคะ ไฟตรงนี้นะคะก็จะบอกสถานะการใช้งานของแผ่นกรองนะคะ ว่าตอนนี้แผ่นกรองเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติอยู่นะ ก็คือจะเป็นสีเขียวนะคะ ลงทะเบียนนะคะ เครื่องผ่านแอปพลิเคชัน Amway Healthy Home เรียบร้อยแล้วนะคะ มือถือของเรานะคะก็เป็นรีโมทคอนโทรลของเครื่องกรองอากาศได้เรียบร้อยนะคะ ในนี้นะคะมีหลายโหมดมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะว่าใช้งานยังไงบ้าง เรามาดูกันนะคะ ในแอปนี้นะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ ระบบอัจฉริยะนะคะ ของเครื่องกรองอากาศที่บ้านเราเอาไว้ในแอปนี้ได้ all in one เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะมา add นะคะ เครื่องกรองอากาศตัวใหม่เข้าไปนะคะ กดง่ายๆค่ะ add device นะคะ แล้วก็กด start นะคะ แล้วก็เลือกเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky กด continue นะคะ นี่เขาหากันเจอแล้วนะ เร็วมากเลย โอ้ เขาบอกว่าให้กดเครื่องหมายบลูทูธนะคะ ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ ใช้เป็นห้อง Meeting Room Confirm My Sky ตัวที่ 3 ก็แล้วกัน โอเค โอ้เย่ added ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมไป warranty ไปลงทะเบียนรับประกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเครื่องนี้นะคะ ก็แค่ทำรับประกันทางออนไลน์ก็ทำได้ทันทีเลยนะคะ จากตรงนี้นะขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ทะดามลงทะเบียน แอทโมสเฟียร์ สกาย เครื่องใหม่ในห้องประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่กดเข้าไปดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าไส้กรองต่างๆนะคะ ยังมีอายุ 100% เต็มนะคะ ก็ เราสามารถกดเปิดปิดเครื่องจากตรงนี้ได้นะคะ เช่นเป็น Night Mode แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นโหมด auto แบบนี้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นโหมดเทอร์โบ นี่ ว่านี่ค่ะ ถ้ากดเป็นโหมด M นะคะ ก็คือโหมด Manual นั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกความแรงของใบพัดเครื่องได้นะคะ ว่าอยากให้อยู่ในเลเวลไหนเนาะ 3 2 1 แบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ นี่ นี่ทุกคนคะ อันนี้นะคะคือเครื่องวัด PM 2.5 นะคะ ที่ เราจะเอามาวัด เครื่องกรองอากาศนะคะ แล้วก็สภาพอากาศที่เรากำลังจะลองเทสดูทำการทดลองอะไรสนุกๆบางอย่างนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสเปรย์นะคะ ก็จะพ่น ฝุ่น แบบโหดร้ายเข้าไป โอ้ สุดยอด อืม เครื่องฟอกอากาศยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลกค่ะ ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะคะ ถึง 5 ตราสัญลักษณ์ด้วยกัน จากประเทศอังกฤษ จากฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกานะคะ แล้วก็มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมจากประเทศไทยค่ะ ทั้ง 5 ตราสัญลักษณ์นี้นะคะ จะช่วยให้ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยว่าได้ผ่านการทดสอบในเรื่องสารก่อภูมิแพ้ การประหยัดพลังงาน และอัตราการไหลเวียนอากาศที่ 300 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที หรือว่าค่า CADR นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะหลายคนก็คงจะได้รู้แล้วนะคะว่าการเลือกซื้อเครื่องกรองอากาศให้คุ้มค่าที่สุด ทั้งราคาสเปค แล้วก็ Protect สุขภาพลมหายใจของตัวเราและคนที่เรารักเนี่ยมันจะต้องเลือกด้วยวิธีการไหนนะคะ ส่วนใครที่สนใจสเปคนี้นะคะ แล้วก็ตกหลุมรักแล้วก็อยากทดลองใช้นะคะ ก็ติดต่ออ้อมมาได้เลยนะคะ พี่ใหญ่ แอทโมสเฟียร์ สกาย นะคะเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ใครที่ห้องไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็มี budget สักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อ Atmosphere รุ่นมินิไปใช้ที่บ้านได้นะคะ ในราคาค่าตัวเนี่ย 20,000 ต้นๆ กับพื้นที่ห้องเนี่ยไม่เกิน 19 ตารางเมตรนะคะคนที่ ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อยู่คอนโดนะคะ หรือว่าในห้องนอนเนี่ยก็มีพื้นที่ประมาณสัก 19 ตารางเมตรนะคะ ส่วนน้อง แอทโมสเฟียร์ สกาย นะคะ ก็สามารถดูแลปกป้องคุณภาพลมหายใจในห้องไซส์ประมาณสัก 43 ตารางเมตรนะคะใครนะคะที่สนใจจะทดลองน้อง Atmosphere ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้ออยากทดลองก่อนได้ไหม ได้เลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ กดลิงก์แอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอยากทดลองก่อนได้ ส่วนใครที่ตัดสินใจแล้วนะคะ อยากรู้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เช่นกันนะคะ วันนี้อ้อมลาไปก่อนนะคะ ใครชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ